นี่น้องๆ วันนี้เรามาแข่งว่าวดึงปีกครับ1 เมตร 20เรามาเล่นกับเด็กครับเพราะว่าเล่นกับคุณใหญ่ตุกติก <laughs> ไม่ใช่
ว้าว
เล่นกับเด็กหว่าบายใจ มาเลยกันบ้างมาจะรอดไหม
โอเคไป
ไปกันเลย
วิ่งครับบังหมาดวิ่งอีกแล้วครับวันนี้วิ่งอีกแล้ว5 ตัวนะครับ5 ตัวไม่รู้จะวิ่งไหวไหมนะครับ
โอ้โหหลุดครับ เดี๋ยวพี่ มาดูกันนะ ว่า บังหมาด จะตีกีได้ไหม จะอ้วกแล้ววิ่งนิดเดียว ตาแดงเกล็ดเลย
ไอครับ
บังหมาดเลื่อนขึ้นบน
จะไอ
ให้มันพลิก มา
ไป
โอเค
เดี๋ยวบังเอาเลยไหมบังมัดพร้อมไหม
พร้อมอยู่แล้ว
บังเอาบังดูซ้ายก่อนบังดูซ้ายก่อนผมไล่แล้วแต่ว่าเมื่อกี้ เอาเลยนะบังมัด เอา ว้าว
ไปไป
ว้าวกูจะมาเฮลกูจะมาเฮลกูจะมาเฮล มาเลย เยอะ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 
ไป ไปเร็ว
บังมัดหนึ่งแล้วบังมัดหนึ่งแล้ว บังไปใต้กี้เอามาให้คุณไปใต้กี้
ไปเร็ว ไปไป
มาที่เกม
ไป stop แล้วก็วิ่งเลย
3ของน้องอ้นนะครับบังหมาดครับ บังหมาดชมพูนะครับ
ไปไป
ก้าวตามกันเลยครับก้าวตามกัน
ขาวสามนะครับขาวสาม
ขาวเลยครับ เราต่อให้ก่อนครับ
เอาลงเลยครับ
พอแพ้เราบอกว่าต่อ
พอชนะเราบอกว่าเราไปก่อน
มันพอเราชนะเราบอกว่าเรารอย
อ้าวว่าวกำลังขึ้นไปแฝงกันอยู่นะครับตอนนี้นิ่งครับ
ขึ้นไม่รอดครับ
ลงมาแล้วครับลงมาแล้วครับ
มาแล้ว
ขาวมาแล้วขาวมาแล้ว ขาวมาแล้วครับขาวขาวโอ้ควันแล้วครับขาวควันแล้ว
ทีนี้แหละขาวควันแล้วบังหมาดล่ะทำไมไม่ตี ลูกขาวว่าควันอยู่ไหนทำไมมันไม่ตีตี
นิ่งแล้วครับ
ไอ้ยาละกะ
เลยทุกคนเลยมาต้องเรือนมา
3 วันก็ไม่ตีครับ
แต่ต้องเรือนแล้วแหละ
โอ้โหทางตรงน่าจะผิดเพี้ยนแล้วครับ โอ้โหหัวหัก
โอ้
หักไหม
อันนี้บังมาอยู่ตีว่าขึ้นไม่ตี
บังหมัดลุ้นตีอย่างเดียวครับบังหมัด เขาไปเรียบร้อยครับ บังหมัดลุ้นแล้วครับบังหมัด
โอ้โหมันนิ่ง
ของบังหมาดขึ้นมาแล้วครับขึ้นมาแล้วของบังหมัดขึ้นมาแล้วนะครับ
ลองมือครับ
ระวังเกนะครับเด็กๆระวังเกนะครับ
ตรงขึ้นมาอีกรอบครับ
เอาตรงขึ้นมาอีกรอบครับของน้องอ้นมาอีกแล้วครับไต่ขึ้นมาแล้วไต่ขึ้นมาแล้วครับ
บังหมัดไม่ไปไหนแล้วครับบังหมัดอยู่ที่เดิมครับ
ไม่บังหมาดอายคนครับรอบนี้รอรอบต่อไปดีกว่าครับ
เอาละครับเอาละครับไม่แน่นะครับไม่แน่นะครับ
บางนี้บางแค่ test
แค่ test แค่ test ระบบ
ไม่แน่นะครับ
บังหมัดตีขึ้นมาแล้วบังหมัด
ตีไม่รอดครับบังหมาดสีชมพูยังอยู่ใต้อยู่เลยครับบังติน
นี่ครับบังหมัดครับ มาแล้วบังหมัดบังหมัด
แล้วครับ
บังหมัดเริ่มมีอาการครับว่าว
รอดไหมรอดไหมบังหมาด
ทำอะไรครับ
บังหมาด
บังหมาด
บังหมาด เรียบร้อย มาแพ้แล้ว
เวลาใกล้จะหมดนะครับ
แพ้แล้วครับน้องๆมันคือตัวแรกที่บังหมาดบึกเรียกได้สวยมาก บ้า
มาดูกันครับนี่คือตัวว่าวของบังหมาดนะครับตอนนี้ครับ
ไม่ต้องกลัวครับบังหมาดยังเหลืออีก4ครับ บางตีนครับไม่ต้องห่วงบังหมาดเหลืออีก4ตัวนี้บังหมาดแค่อ่อยครับ พอเราแพ้เราบอกว่าอ่อย
FC เป็นร้อยครับ
ต้องไม่ยอมรับความจริงครับ เราจะต้องแทกเหงือกไปเพิ่มมันเราก็เรียกแทกเหงือกครับ
ลงแล้ว
ขึ้นมาแล้ว
บังหมาดขึ้นมาแล้ว
ขึ้นมาแล้ว
ครับขึ้น
มาแล้วกองเชียร์คอแห้งแล้วโอ้โห
แพ้ครับ
ไปดูตัวต่อไปดีกว่าครับตัวนี้ไม่ได้เรื่องครับ
ไปครับ let's go
ได้เลยเปิดกล้องได้ไหม
บนเลย
มาอีกแล้วครับวิ่งครับวิ่งวิ่งนะครับวิ่งนะครับโอ้โหวิ่งนะครับ ขายกระดาษแก้วอยู่
ครับบังหมาดครับ
สนับสนุนนะครับอุดหนุนกันได้นะครับมีกระดาษแก้วแล้วก็อุปกรณ์ว่าวนะครับ
เนี่ยครับ รอบที่สองของบังหมัด รอบที่สองของบังหมัดครับ
ได้เชือกนะครับพร้อมไหมครับพร้อมไหมครับพร้อมไหมครับ เริ่มครับ
ไปแล้วครับ
มาแล้วครับบังหมาด ชมพูนะครับชมพูของบังหมาดนะครับ ลงแล้ว
จบครับ
ชิบหายเลยไม่มีลมครับ ว่าแล้วครับ โดนก็ตัวกระดูกหนัก
ปีกแข็งด้วยครับ ไปแล้วครับ
ไป
ของบังหมาดต่อให้นะครับ
อัลลอฮ์
เอาละครับเอาละครับ
อัลลอฮ์
เอาละครับลมไม่พอนะครับ บนลมมือนะครับ
เดี๋ยวให้มาไปทางบนก่อนครับถ่ายมันกันอยู่
นะครับมาปรับแก้ใหม่ครับ ปรับแก้ใหม่
ทำไมครับ
ลงมาแล้วครับบังหมัด ไปแล้วครับไปแล้วครับ
บังหมัดมาแล้วครับบังหมัดมาแล้ว โอ้ยเอาแล้วครับตอนนี้เอาแล้วครับลงมาแล้วครับเอาแล้วครับเอาแล้วครับ เอาแล้วครับเอาแล้วครับเอาแล้วครับ
จกกันแล้ว
สีชมพูครับของบังหมัด
บังหมัดมาตอนนี้ครับสี่ครับ
มาดูนะครับขั้นนี้จะขึ้นไหมครับ
มาแค่สี่นะครับมาแค่สี่ ของบังหมัดนะครับมาสี่นะครับ มาสี่นะครับบังหมัดมาสี่นะครับ
อันน่า
เห็นไหมครับ
บอกแล้วตัวแรกบังหมัดแค่อ่อย
โอ้ย
โอ้ยยังขึ้นอยู่ครับบังหมัดยังขึ้นอยู่ครับ
จัดไปลูก
แค่ไว้นะตัวแรกนะ
แถมให้อีกสักหนึ่งอันลูกเอ้ย
แถมได้เลย
แถมลูก แถมลูก แถมกันไปลูก เรียบร้อย
หมดเวลานะครับสาวว่าวลงได้เลยนะครับ ของบังหมัดนะครับ
คู่ที่รอบที่สามครับ
ตัวที่สามครับไปชมกัน รอดไม่รอดบังหมัด ไปเฝ้าหน้ากีไว้ไม่ต้องตามบังหมัดมา
โอ้โอ้
ครับเลย
รอบที่สามของบังหมัดครับ
ตัวนี้มาแล้ว บังหมัดมาหนึ่งนะครับบังหมัดมาหนึ่ง
หนึ่งแล้วครับบังหมัด
บังหมัดมาหนึ่งเองนะครับ บังหมัดบังหมัดถึงไหมสองสอง
สองแล้วครับบังหมัดสองครับ
มาสองแล้วครับ บังหมัดมาสองแล้วครับ มาแล้วครับจุฬาขึ้นมาแล้วจุฬาขึ้นมาแล้วโอ้ยลมลมครับลมเต้นอยู่แล้วครับเต้นอยู่แล้วครับบังหมัดมาอีกไหมครับ บังหมัดชมพูบังหมัด
สามแล้วครับสามแล้ว
มาสามนะครับ เอาจุฬาพุ่งมาแล้วเหมือนกันครับว่าให้ว่าให้ว่าผือว่าผือเอาใครสี่ก่อนก็โอกาสจะมีนะครับ
นี่จบแล้วมาเด้อ
เต้นได้เร็วเว้ยขึ้นไปเต้นได้เร็ว มันน่ะทุบลมเลยทุบลมเลย ทุบลมเลยทุบลมเลย
ผมเข้ารบ
โอ้มาเลยครับจุฬาจุฬาจุฬาว่าพลือ น้องแก๊กว่าพลือบังหมัดมาอีกแล้วบังหมัดมาบังหมัดมาสี่นะครับบังหมัดมาสี่นะครับ บังหมัดมาสี่นะครับ
ไปเลยบอก
อ้าวบังหมัดตกแล้วนะครับบังหมัดตกแล้วจุฬาว่าพลือ
เขากำลังเก่งอยู่ เขาบังหมัดล้มแล้วครับ เขากำลังเก่งอยู่
อ๋อไม่ลงนะครับผมบังหมัดไม่ลงนะครับต่อสู้กันไหมมาอีกแล้ว
ฮะ
เอาละครับเอาละครับว่าให้ครับว่าให้ว่าให้
มาได้สองตัวสามตัวเลย
เอาจุฬามาแล้วครับจุฬาขึ้นมาแล้ว
อะไรพอวะ
เอาละครับว่าพื้อจุฬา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 ว่าพื้อของบังหมัดว่าให้
มาตีไหม
หมดลมนะครับ เอาจุฬาว่าพลือจุฬาจุฬา น้องแจ็คนะครับมาแล้วน้องแจ็คกำลังจะมาน้องแจ็คว่าพลือ โอ้ยมันหยุดเลยนะครับ
มาเอาไหม
มาอีกแล้วบังมาดบังมาดโอ้
โอ้ย
ถึงนะครับ
มันมาแต่ว่าวครับสายมันไม่มาครับ อย่าละ มันคือไปลูกไป
ลิ้น
ลงไปทั้งคู่แล้วครับตกลงไปทั้งคู่แล้ว
เดี๋ยวมันจะเอาตัวรอดได้ครับของบังหมาดไม่ต้องห่วงครับ
ขึ้นมาอีกแล้วครับขึ้นมาอีกแล้ว
เอาตัวรอดได้ครับน้อง
ตอนนี้บังหมาดมาสี่นะครับ
ๆสี่เราจะได้อีกสักอันไหมเผื่อจังหวะลมดีๆเผื่อเราจะได้อีกสักห้าเดี๋ยวเข้าไปชิงกับว่าวนกตัวขาวนั้นทันที ไป
มาดูกันครับ
สนุก
ห้าจะมาไหมครับ
นะครับ
โอ้สี่มาครับ
สาวว่าวลงได้เลยนะครับ
ตัวที่สามเข้าไปที่เรียบร้อย
ของบังหมาดนะครับของบังหมาด